โอ้ยทำไมมันเงียบเหงาอย่างนี้เนี่ยชีวิต จะทำอะไรดี เอ๊ะหรือยังไง เห็นเขาว่ามีงาน ดนตรีโฟกนอกคอก เอ๊ะ เดี๋ยวโทรหาลูกน้องก่อนดีกว่า จานซาวอยู่หรือเปล่าวะ ฮัลโหล อาจารย์สาว
ฮัลโหล โอ้ลูกพี่ลูกตัว
เออ ว่างหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไปใส่ สิไปใส่
จะชวนไปงานโฟกนอกคอกกับเขาเนี่ย ไปได้ไหม เออไม่จัดการให้เลยจัดการให้เลยบัตร650แต่หน้างานเนี่ย ตอนเนี้ยนะ จองให้400เองเดี๋ยวไปด้วยกันเลย
โอ้ได้ลูกพี่เดี๋ยวขออาบน้ำก่อนเด้อ
เดี๋ยวไปรับโอเคนะ โอเคโอเคจวดจวดเลยจวดจวด
จ้าจ้าจ้าจวด
ให้มันได้อย่างนี้